อุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์นะคะ เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่กำลังได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจและกำลังซื้อในประเทศที่ชะลอตัว ผู้ประกอบการจึงหันมาพัฒนาบุคลากรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น พร้อมๆไปกับการรองรับเทคโนโลยีที่จะนำมาใช้เพื่อเพิ่มศักยภาพในการผลิตค่ะ
ต้องยอมรับว่าปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองที่ลากยาวมาเกือบเจ็ดเดือนก่อนหน้านี้ส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยโดยตรงทั้งบรรยากาศในการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนการลงทุนและภาคการผลิตในหลายกลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะนักลงทุนต่างชาติเริ่มย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศอื่นที่มีต้นทุนต่ำกว่าและมีเสถียรภาพทางการเมืองมากกว่าไทยบริษัทผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์รายสำคัญของประเทศหนึ่งในธุรกิจที่ได้รับผลกระทบยอมรับว่าธุรกิจชิ้นส่วนยานยนต์เข้าสู่ภาวะหดตัวมาระยะหนึ่งแล้วจากกำลังซื้อภายในประเทศที่ชะลอตัวรวมถึงกำลังผลิตที่ลดลงอย่างรวดเร็วหลังสิ้นสุดนโยบายรถคันแรกแต่ผู้ประกอบการยังต้องแบกรับภาระค่าบำรุงรักษาเครื่องจักรและค่าจ้างแรงงานต่อเนื่องจึงต้องเร่งปรับตัวทั้งด้านลดต้นทุนการผลิตและเน้นเพิ่มศักยภาพพนักงาน
ตรงนี้หันมาด้านพัฒนาบุคลากรนะฮะเพราะว่าเราก็รอโอกาสที่กลับเข้ามาบุคลากรเราก็จะได้มีความรู้มีทักษะ นะฮะแต่ว่าเราก็ต้องรักษา บุคลากรเราไว้เพื่อที่ จะรองรับคาดว่าถ้ากลับเข้ามาแล้วเราก็ไม่เหนื่อยที่จะมานั่งพัฒนาต่อ แล้วโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ย อุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยขาดแคลนนะผู้พวก engineer ก็ดีที่มีทักษะก็ดีรู้สึกขาดแคลนนะงั้นเราถึงพยายามต้องรักษาเนี่ยเอาไว้ แล้วก็แบกภาระ ต้นทุนตรงนี้อยู่
ด้านอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมอัชกาศรีบุญเรืองบอกว่ากรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้เข้าไปช่วยเหลือผู้ประกอบการโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาดังกล่าวซึ่งมีทั้งมาตรการระยะเร่งด่วนที่ดำเนินการได้ทันทีและมาตรการส่งเสริมสนับสนุนระยะยาวโดยในส่วนของธุรกิจชิ้นส่วนยานยนต์ได้เน้นกิจกรรมที่จะช่วยกระตุ้นยอดขายเป็นหลักพร้อมเชื่อมโยงธุรกิจและสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมการผลิตระหว่างไทยและประเทศเป้าหมายเพื่อให้เกิดคำสั่งซื้อสินค้าการร่วมลงทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอย่างต่อเนื่อง
เราก็มีอย่างเช่นในเรื่องของกระตุ้น ยอดขายของเขานะคะจะเห็นว่า เราจะมีการเนี่ยจัดเข้าไปร่วมนะคะในการสนับสนุนการจัดงาน เนี่ยที่กลุ่มอุตสาหกรรมสนับสนุนเนี่ยอย่างเช่นออกไปต่างประเทศไปญี่ปุ่นนะคะไปทำ business matching นะคะซึ่งก็ปรากฏว่าประสบความสำเร็จนะคะสามารถที่จะ รับออเดอร์นะคะหรือว่าสามารถที่จะ มีการติดต่อที่จะร่วมลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยได้เป็นเป็นจำนวนมากนะคะที่เราทำแบบนี้อันนี้เป็นระยะสั้นนะคะที่ทำยังไงจะกระตุ้นยอดขายแล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ถือโอกาสนี้แหละค่ะที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตต่างๆเนี่ยเพราะว่า ต้องยอมรับว่ากลุ่มชิ้นส่วนยานยนต์ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย จะต้องถูกบีบในเรื่องของต้องการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตการลดต้นทุน อย่างต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าไปช่วยผู้ประกอบการอย่างต่อเนื่องในเรื่องนี้นะคะ
นอกจากผู้ประกอบการจะต้องปรับตัวรับกับทุกสถานการณ์ที่อาจส่งผลต่อการดำเนินธุรกิจไว้ตลอดเวลาแล้ว เชื่อว่าในขณะเดียวกันภาคธุรกิจรวมถึงประชาชนต่างตั้งความหวังว่าการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่เกิดขึ้นและมาตรการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เร่งเดินหน้าทำอยู่ตอนนี้จะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้บรรยากาศในการใช้จ่ายท่องเที่ยวและความเชื่อมั่นการลงทุนในไทยกลับมาคึกคักได้อีกครั้งดวงนภากระสาบเลิศ Now ทเวนตี้ซิกซ์ รายงาน